ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเตี๊ยมของข้าน้อยอีกครั้งนะขอรับโหเรียกได้เลยว่า EP ที่แล้วเนี่ยเราทิ้งปมปริศนาไว้เนาะแล้วก็เราจะต้องมาเรียกว่ามาไขกันอีกรอบนึงใต้เท้าตีนี่โอ้โหทำงานหนักจริงๆนะขอรับโอเคและก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องนะครับผมก็อย่างเช่นเคยใครที่ยังไม่เคยลงไปกดไลค์นะขอรับก็ลงไปกดไลค์เป็นกำลังใจให้ข้าน้อยด้วยนะขอรับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะขอรับเอาละความเดิมตอนที่แล้วที่คุกหลวงแม่ทัพหวังเสี่ยวเจียเพิ่งเสียชีวิตไปแต่สิ่งที่แปลกประหลาดนั่นคือเกิดรอยปานรูปงูที่ดูน่าสงสัยและอีกอย่างหนึ่งเลยคือผนังที่มีการเขียนคำปริศนาของแม่ทัพหวังเสี่ยวเจียไว้ในวังหรือในอะไรสักอย่างหนึ่งใต้เท้าตีจ้องมองไปที่อักษรเลือดบนผนังอย่างไม่วางตาสายตาของท่านไปสะดุดอยู่ที่รอยเลือดในช่วงที่มันขาดห่วงด้วยสมองอันชาญฉลาดของท่านท่านกำลังทำงานอย่างหนักหยวนฟางเจ้าคิดว่าเขาพยายามเขียนว่าอะไรหลี่หยวนฟางได้แต่มองแล้วก็ขมวดคิ้วข้าว่าต้องเขียนว่าในวังเป็นแน่แท้ เพราะเรากำลังสงสัยคนในวังใช่ไหมขอรับ ท่านตีส่ายหัวช้าๆ ถ้าเป็นคนในวังเขียนแบบนี้มันกว้างเกินไป คนใกล้ตายให้ลองนึกดูนะถ้าคนกำลังจะตายเนี่ยเขาไม่เขียนปริศนาให้มันกว้างขนาดนี้หรอก เขาต้องเขียนที่มันเฉพาะเจาะจงหรือเปล่า สิ่งที่เขาเห็น หรือสิ่งที่เขาหวาดกลัวนั่นแหละคือสิ่งที่เขากำลังจะเขียนใต้เท้าตีหันไปมองศพหวังเสี่ยวเจียอีกครั้งสายตาไปสะดุดกับรอยสักที่รูปงูที่เพิ่งปรากฏอยู่ที่คอ หวังเสี่ยวเจียเป็นแม่ทัพใหญ่ คนที่จะเข้าถึงตัวเขาได้คนที่จะวางยาพิษโดยที่เขาไม่รู้ตัวต้องไม่ใช่คนธรรมดา ต้องเป็นคนที่เขานั้นเกรงกลัวหรือคนที่มีอำนาจเหนือเขาเป็นแน่ และทันใดนั้นแววตาของท่านก็เบิกโพลงขึ้นมาทันทีข้ารู้แล้ว ไม่ใช่ในวังแต่เป็นเหนยเว่ยหลี่หยวนฟางได้ยินดังนั้นก็สะดุ้งเฮือกขึ้นมาทันทีเพราะเหนยเว่ยนั่นคือชื่อขององครักษ์ส่วนพระองค์ที่ฮ่องเต้นั้นคอยสั่งการต่างๆใต้เท้าตีพยักหน้าสีหน้าเคร่งเครียดจนถึงที่สุด เหนยเว่ย หน่วยเหนยเว่ยคือหูตาของฝ่าบาทมีอำนาจจับกุมขุนนางโดยไม่ต้องผ่านศาล มีสิทธิ์ในการเข้าออกในวังหลวงทุกที่ และใช่ คุกแห่งนี้ก็ด้วยใต้เท้าตีกำหมัดแน่นมิน่าล่ะ ฆาตกรเข้ามาในคุกที่แน่นหนาอย่างนี้ได้โดยไม่มีใครเห็นเพราะมันคือคนคุมคุกคนคุมกฎนั่นเอง และที่สำคัญที่สุด หน่วยเนยเว่ย คือคนกลุ่มเดียวที่ได้รับอนุญาตให้พกอาวุธเข้าใกล้ตัวฮ่องเต้ได้ใต้เท้าตีคิดได้ดังนั้นจึงรีบสั่งการหยวนฟางทันทีหยวนฟางเราต้องรีบไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้เดี๋ยวนี้ แต่หยวนฟางกลับฉุดใต้เท้าตีไว้ก่อนใต้เท้าตี นี่มันยามสามแล้วนะขอรับฝ่าบาทบรรทมไปแล้วการบุกรุกเขตพระราชฐานชั้นในในเวลานี้โทษถึงขั้นประหารเลยนะขอรับใต้เท้าตีสะบัดชายเสื้อเดินจ้ำอ้าวออกจากคุกต่อให้ต้องตายข้าก็ต้องไป เพราะถ้าข้าช้าแม้แต่ก้าวเดียวแผ่นดินต้าโจอาจจะต้องถึงคราวนองเลือดสองวีรบุรุษเดินฝ่าความมืดของราตรีกาลมุ่งสู่ตำหนักพระบรรทมของนางพญาผู้ครองแผ่นดินโดยหารู้ไม่ ในตำหนักนั้น มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นภายในตำหนักบรรทมของภูเช็กเทียนที่หรูหราเงียบสงัด มีเพียงแค่เสียงกระดิ่งลมเบาๆและควันธูปที่ลอยอ้อยอิง ตี๋เหรินเจี๋ยและหลี่หยวนฟางมาถึงหน้าตำหนักพระบรรทม แต่เขานั้นถูกขวางด้วยกำแพงมนุษย์ในเวลานั้นเองบุรุษร่างยักษ์ในชุดเกราะทองคำยืนตระหง่านขวางประตู ตรงนั้นเป็นที่ของแม่ทัพเฟิ่งหัวหน้าหน่วยเหนยเว่ยผู้เคร่งขรึมใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นสายตาที่มองไปยังตี๋เหรินเจี๋ยมองอย่างไม่เป็นมิตรพร้อมกล่าว ดึกดื่นป่านนี้ ท่านมีธุระอะไร ฝ่าบาทบรรทมแล้วห้ามใครรบกวนเด็ดขาดหลี่หยวนฟางขยับมือไปแตะด้ามดาบแต่ไท่เท้าตีรู้ตัวและหันไปห้ามไว้ ท่านแม่ทัพเฟิ่ง ข้ามีเรื่องคอขาดบาดตายเกี่ยวกับความปลอดภัยของฝ่าบาทข้าต้องเข้าเฝ้าเดี๋ยวนี้ แม่ทัพเฟิ่งได้ยินดังนั้นก็หัวเราะ <laughs> ความปลอดภัยที่นี่คือเขตพระราชฐานชั้นในมีหน่วยเหนยเว่ยของข้าเฝ้าอยู่นับร้อยร้อยนายมดตัวเดียวก็ผ่านไปไม่ได้ท่านกังวลเกินเหตุกลับไปได้แล้ว ในขณะที่ทั้งสองนั้นกำลังประจันหน้ากันสถานการณ์เริ่มตึงเครียด ประตูตำหนักก็ได้เปิดออกช้าๆและสิ่งแรกที่ลอยมาปะทะจมูกใต้เท้าตีนั่นคือกลิ่นหอมหวานๆเหมือนกลิ่นดอกไม้ที่ผสมกับอะไรบางอย่างที่รู้สึกแปลกประหลาด ชายชราร่างเล็กหลังค่อมในชุดขันทีเดินออกมา เขาคือกงกงอูขันทีคนสนิทที่รับใช้บูเช็กเทียนมานานหลายปีใบหน้ายิ้มแย้มแต่ดูซีดเซียว เบาเสียงหน่อย แม่ทัพ ฝ่าบาทตื่นบรรทมแล้ว รับสั่งให้ใต้เท้าตีเข้าเฝ้าแค่เพียงผู้เดียวใต้เท้าตีได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าพร้อมสั่งการหยวนฟางให้รออยู่ข้างนอก เมื่อท่านก้าวเข้าไปในห้องบรรทม ภาพที่เห็น บูเช็กเทียนนั่งนอนเอนกายอยู่ที่ตั่งไม้แกะสลักสีหน้าพระพักตร์ดูอิดโรยข้างกายมีกระถางธูปทองคำใบใหญ่ควันลอยฟุ้งอยู่ทั่วพระตำหนัก เมื่อท่านก้าวเข้าไป บูเช็กเทียนตรัสถามด้วยเสียงแหบพร่าตี๋เหรินเจี๋ย ท่านกล้ามากมารบกวนข้ายามวิกาล แต่เรื่องที่ท่านจะพูด ไม่สำคัญพอนั้น ข้าคงไม่แคล้วต้องตัดหัวท่านใต้เท้าตีได้ยินดังนั้นก็คุกเข่าลงแต่จมูกของท่านยังคงทำงานอย่างหนัก กลิ่นนี้ กลิ่นกำยานนี้มันคุ้นมากๆมันเหมือนกลิ่นหอมที่ติดอยู่ตาม มันเหมือนกลิ่นหอมที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้าของแม่ทัพหวังเสี่ยวเจีย กลิ่นนี้มันอะไรกันนะ สมองของท่านทำงานอย่างหนัก กลิ่นนี้กำยานกล้วยไม้โลหิต สมุนไพรหายากจากแดนตะวันตก มันใช้แก้อาการปวดหัว แต่ถ้ามันผสมกับพิษงูสลายกระดูกในปริมาณน้อยๆ มันจะกลายเป็นยาพิษเรื้อรังที่ไร้สี ไร้กลิ่น ใต้เท้าตีเงยหน้ามาจ้องมองสองคนที่อยู่ในห้อง คนแรกคือแม่ทัพเฟิ่งที่ยืนอยู่มุมห้อง มือของเขานั้นกำด้ามดาบแน่น สายตามองที่ใต้เท้าตีรู้เลยว่าสงสัยเป็นอย่างมาก คนที่สองคือกงกงอูที่กำลังก้มหน้าก้มตาเติมผงกำยานลงไปในกระถางธูปอย่างขมักเขม้น ใต้เท้าตีจึงตัดสินใจคิดลองเชิง ฝ่าบาท กระหม่อมได้กลิ่นกำยานที่แปลกประหลาด ไม่ทราบว่าเป็นของบรรณาการจากที่ใดหรือพะยะค่ะ บูเช็กเทียนได้ยินดังนั้นก็โบกพัดเบาๆ เป็นของที่แม่ทัพเฟิ่งมาถวาย เขาบอกว่าช่วยให้นอนหลับสบาย ซึ่งใช่ มันเห็นผลจริงๆ ข้าใช้มา3 คืนแล้ว บรรเทาอาการปวดหัวทุเลาลงไปมาก ใต้เท้าตีหันไปมองแม่ทัพเฟิ่งในทันที แม่ทัพเฟิ่งสะดุ้งเล็กน้อยก่อนตอบ ข้าได้มันมาจากพ่อค้าชาวเปอร์เซีย เห็นว่าเป็นของดีจึงนำมาถวาย มีปัญหาอะไรใต้เท้าตี ใต้เท้าตีตัดสินใจที่จะเสี่ยงทูลบอกความจริงกับฮ่องเต้ ฝ่าบาท กำยานนี้มีส่วนผสมที่อาจจะไม่ถูกกับพระโรค กระหม่อมขออนุญาตนำตัวอย่างกลับไปให้หมอหลวงตรวจได้ไหมพะยะค่ะ แม่ทัพเฟิงได้ยินดังนั้นก็ตวาดลั่น บังอาจ ท่านกำลังกล่าวหาว่าข้าวางยาฝ่าบาทหรือ แต่กงกงอูพูดแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ใจเย็นๆท่านแม่ทัพ ท่านตีแค่เป็นห่วง แต่ฝ่าบาททรงต้องใช้กำยานนี้อย่างต่อเนื่องตามตำราแพทย์ หากขาดช่วงไปพระอาการอาจกำเริบจริงไหมพะยะค่ะฝ่าบาท บูเช็กเทียนได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าอย่างเชื่อฟัง ข้าเชื่อกงกง เขาดูแลข้ามาตั้งแต่ข้ายังเป็นพระสนม ตี๋เหรินเจี๋ย ท่านกังวลเกินเหตุ กลับไปเสีย พรุ่งนี้ข้ามีงานเลี้ยงรับรองทูต อย่าให้ข้าต้องเสียฤกษ์ใต้เท้าตีถูกไล่ออกมาข้างนอกอย่างจนตรอก และเมื่อก้าวพ้นพระตำหนักท่านกระซิบกับหลี่หยวนฟางที่รออยู่ทันที หยวนฟาง งานเลี้ยงวันพรุ่งนี้ จับตาดูมือของทุกคนไว้ให้ดี มือของแม่ทัพเฟิ่งอาจจะเป็นคนกำดาบ แต่มือของคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลัง เราไม่รู้เลย ว่าคนคนนั้นเป็นใคร กาลเวลาล่วงเลยจนถึงวันถัดมาณอุทยานหลวง ดอกโบตันบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมคละคลุ้งไปทั่วทั้งงาน บูเช็กเทียนประทับอยู่บนพลับพลาสูงสง่างามดุจดังพญาหงส์แวดล้อมไปด้วยนางกำนันขุนนางชั้นผู้ใหญ่ รวมถึงคณะทูตจากต่างแคว้นที่ร่วมมาถวายพระพร แต่ท่ามกลางความรื่นเริงนั้นมีบุรุษคนหนึ่งที่ไม่ได้ยิ้มแย้ม นั่นคือหลี่หยวนฟาง เขาใส่ชุดเกราะเต็มยศยืนปะปนอยู่กับทหารรักษาพระองค์ที่มุมมืด สายตาของพยัคฆ์หนุ่มกวาดไปทั่วบริเวณอย่างระแวดระวัง เขาไม่ได้มองหาอาหารชั้นเลิศ เขาไม่ได้มองหาหญิงงาม แต่เขากำลังมองหาสิ่งผิดปกติ แต่ทุกอย่างนั้นมันกลับดูสงบเรียบร้อยปกติดี และใช่ มันปกติเกินไป เขาพางคิดในใจถ้าพวกเสือหลิงมันจะลงมือ มันต้องลงมืออาศัยจังหวะที่ทุกคนเผลอที่สุด และทันใดนั้นเขารู้สึกถึงสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองมายังเขา เขาหันไปเห็นแม่ทัพเฟิ่งหัวหน้าหน่วยเหนื่อยเว่ยที่กำลังยืนกอดอกอยู่ข้างเสาจ้องมองมาที่เขาราวกับจะกินเลือดกินเนื้อรอบๆตัวเขาเขาสัมผัสได้ถึงหน่วยองครักษ์ที่จับตาดูเขาทุกฝีก้าวเรียกได้เลยว่าขยับตัวได้ลำบากหยวนฟางกัดฟันกอดไอ้บ้านั่น มัวแต่ระแวงข้า ไม่ดูทางอื่นเลยหรือไง และแล้วเสียงดนตรีก็โหมโรงขึ้นมากงกงอูขันทีเฒ่าเดินออกมาประกาศด้วยเสียงแหลมสูง ขอเชิญทุกท่านรับชมการร่ายรำสุดพิเศษจากคณะระบำชาวเปอร์เซียในชุดระบำดาบวงพระจันทร์สิ้นเสียงประกาศนางรำ8คนในชุดผ้าไหมบางเบาสีแดงสดเคลื่อนตัวออกมากลางลานกว้างใบหน้าของผู้นางนั้นปิดไปด้วยผ้าคลุมหน้าเผยให้เห็นเพียงแค่ดวงตาที่คมกริบ ในมือถือดาบโค้งส่องประกายแวววับล้อกับแสงไฟ ภาพของนางที่เต้นระบำนั้นงดงามแต่ดุดันหมุนตัวเร็วขึ้น เร็วขึ้นและเร็วขึ้นจนดาบกลายเป็นวงแสงสีเงินล้อมรอบตัว บูเช็คเทียนทอดพระเนตรด้วยความพอพระทัยปรบมือเสียงดัง งดงาม งดงามจริงๆ แต่สายตาของยอดฝีมือหลี่หยวนฟางเขามองเห็นสิ่งที่ผิดปกติในจังหวะที่นางรำคนหนึ่งหมุนตัวเข้ามาใกล้พับพาที่ประทับแขนเสื้อของนางนั้นเลิกขึ้นเล็กน้อยเผยให้เห็นรอยสักรูปงูที่ข้อมือ และที่สำคัญกว่านั้นดาบในมือของพวกนางมันไม่ใช่ดาบทื่อๆที่ใช้ในการแสดงประกายของมันนั้นเรียกได้เลยว่าถูกลับคมมาเป็นอย่างดีเพื่อการสังหารหลี่หยวนฟางตะโกนลั่นคุ้มกันฝ่าบาทนี่ไม่ใช่การแสดงพวกมันคือนักฆ่าเสียงตะโกนของหลี่หยวนฟางทำเอาวงดนตรีชะงักงันแม่ทัพเฟิงตวาดกลับมาบังอาจเจ้ากล้าขัดจังหวะงานเลี้ยงหรือทหารจับตัวหลี่หยวนฟางแต่มันสายไปแล้วเมื่อความแตกนางรำทั้ง8เปลี่ยนจากกระบวนท่าร่ายรำเป็นกระบวนท่าสังหารในทันทีพวกนางสลัดผ้าคลุมหน้าทิ้งเผยให้เห็นหน้าที่เหี้ยมเกรียมดาบโค้งถูกปาออกไปหมุนคว้างกลางอากาศเหมือนกรงจักรตัดคอทหารยามที่ยืนเฝ้าขวางทางอยู่กระเด็นสีเลือดแดงสดกระจายไปทั่วทั้งงานเลี้ยงเป้าหมายพวกนางมีเพียงหนึ่งเดียวพุ่งตรงไปที่พระบัลลังก์ของบูเช็คเทียนแม่ทัพเฟิงยืนอยู่ตรงนั้นตะลึงงันทำอะไรไม่ถูกและในวินาทีชีวิตนั้นเองพยัคฆ์หนุ่มหลี่หยวนฟางพุ่งสวนทหารเหน่ยเว่ยที่จะมาจับตัวเขาข้ามหัวเหล่าขุนนางคว้ากระบี่คู่กายออกมาตวัดดาบออกไปป้องกันวินาทีชีวิตนั้นได้อย่างทันท่วงที ยวนฟางรับดาบของนักฆ่าสาวคนแรกได้ก่อนที่จะถึงตัวฮองเต้และตอนนั้นอุทยานหลวงก็กลายเป็นนรกในชั่วพริบตาหลี่หยวนฟางควงดาบเรียวคู่ใจรับมือนางรำนักฆ่าทั้ง8อย่างดุเดือดแม้พวกนางจะมีจำนวนมากกว่าแต่หลี่หยวนฟางใช้ความเร็วที่เหนือกว่าพลิ้วไหวหลบคมดาบเงาราวกับภูตพรายหยวนฟางฟันข้อมือนักฆ่าจนขาดสะบั้นดาบหลุดมือถีบอีกคนหนึ่งกระเด็นชนเสาคุ้มกันฝ่าบาททหารเหนื่อยเว้ยมัวทำอะไรอยู่แม่ทัพเฟิงตอนนั้นก็ได้สติขึ้นมาทันทีสั่งการลูกน้องตั้งค่ายกลล้อมฝ่าบาทไว้อย่าให้ใครเข้าใกล้ได้ทหารเหนื่อยเว่ยรีบกรูเข้าไปล้อมพระที่นั่งในทันทีเป็นกำแพงมนุษย์ที่หนาแน่นบูเช็กเทียนยืนตะลึงตัวสั่นเทาอยู่กลางวงล้อมข้างพระวรกายมีเพียงคนเดียวที่ยืนอยู่นั่นคือกงกงอูขันทีเฒ่าที่เวลานี้ดูเหมือนจะตกใจจนทำอะไรไม่ถูก แต่ในวินาทีที่สายตาทุกคนแม้แต่แม่ทัพเฟิงจดจ่ออยู่กับการต่อสู้ของหลี่หยวนฟางเบื้องล่าง มุมปากของกงกงอูกลับยกขึ้นเล็กน้อยยิ้มอย่างเย็นเยือก มือที่เหี่ยวย่นภายใต้เสื้อคลุมยาวค่อยๆเลื่อนออกมาในมือมีปิ่นปักผมทองคำปลายแหลมเฟี้ยวที่อาบยาพิษสีเขียวมรกตในเวลานั้นกงกงอูกระซิบข้างหูบูเช็กเทียน หมดเวลาของท่านแล้ว นางแพทย์สยา บูเช็กเทียนสะดุ้งเฮือกหันควับไปมองคนที่สนิทไว้ใจที่สุดกงกงนี่เจ้ากงกงอูเงื้อปิ่นขึ้นสูงแทงลงที่บริเวณลำคอของฝ่าบาทระยะห่างเพียงแค่คืบไม่มีทหารคนไหนเข้ามาทันแน่นอนแม่ทัพเฟิงหันมาเห็นพอดีตะโกนลั่นฝ่าบาทระวังแต่ความเร็วของปิ่นนั้นเร็วกว่าเสียงปลายแหลมกำลังจะสัมผัสผิวหนังของนางแล้วและทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังขึ้นเคร่งจู่ๆก็มีวัตถุปริศนาแหวกอากาศมาด้วยความเร็วสูงกระแทกข้อมือของกงกงอูอย่างจัง ปิ่นทองคำนั้นกระเด็นหลุดมือออกไป และวัตถุปริศนาที่ช่วยฮ่องเต้ไว้กลิ้งตกลงกับพื้นนั่นคือฝาถ้วยน้ำชาทุกคนหันไปยังทิศที่มันพุ่งมานั่นคือภาพของตี๋เหรินเจี๋ยที่ยืนหอบหายใจอยู่หน้าประตูตำหนักมือยังคงถือถ้วยชาที่ไร้ฝาตี๋เหรินเจี๋ยชี้หน้าขันทีเฒ่าก่อนตวาดก้องหยุดเดี๋ยวนี้กงกงอู หน้ากากของเจ้าหลุดออกมาแล้ว กงกงอูในเวลานั้นหันมามองตี๋เหรินเจี๋ยด้วยสายตาอาฆาตท่าทางหลังค่อมที่ดูอ่อนแอหายไปในพริบตาเขายืนตัวตรงขึ้นมาแผ่รังสีอำมหิตจนเรียกได้เลยว่าทหารรอบข้างถึงกับผงะถอยหลังไอ้เฒ่าตี เจ้าอีกแล้วนะ ในเวลานั้นทหารเหนยเว่ยได้กันตัวฮ่องเต้ออกจากสถานการณ์ได้ทันและพุ่งไปจับตัวกงกงอูแต่หารู้ไหมกงกงอูแค่สะบัดแขนเสื้อพลังลมปราณรุนแรงก็กระแทกทหารหน่วยเหนยเว่ยกระเด็นไปคนละทิศคนละทางเขาไม่ใช่แค่ขันทีธรรมดาแต่เขาคือยอดฝีมือระดับปรมาจารย์ที่แฝงตัวมานานนับ10 ปี และในเมื่อแผนแตกเขาไม่จำเป็นจะต้องซ่อนตัวอีกต่อไป กงกงอูชักดาบอ่อนที่ซ่อนไว้รอบเอวเหมือนเข็มขัดดาบนั้นพลิ้วไหวเหมือนงูเลื้อยพุ่งเป้าไปที่ใต้เท้าตีในทันทีแต่ดาบนั้นสุดท้ายหยุดกลางอากาศด้วยดาบเรียวยาวของหลี่หยวนฟางที่พุ่งมาขวางได้ท่วงทันเวลาหลี่หยวนฟางยิ้มมุมปากเหงื่อไหลเต็มหน้า ข้ารอจังหวะนี้มานานแล้วที่แท้ หัวหน้างูก็ซ่อนอยู่ในรูมังกรนี่เอง การดวลนั้นเรียกได้เลยว่าแทบจะจบลงในพริบตาแม้กงกงอูจะมีเพลงดาบพิสดารรวดเร็วปานงูฉกแต่หลี่หยวนฟางเหนือชั้นกว่าด้วยความนิ่งและพละกำลังหยวนฟางใช้ด้ามดาบกระแทกเข้าที่จุดตายกลางอกของกงกงอู จนขันทีเฒ่ากระอักเลือดกระเด็นไปนอนแทบเท้าแม่ทัพเฟิง ดาบอ่อนหลุดจากมือกงกงอูพยายามลุกขึ้นหนีแต่ถูกทหารเหนยเว่ยรุมเอาหอกจ่อคอไว้รอบทิศทางในเวลานั้นเองบูเช็กเทียนลงมาจากบัลลังก์พระพักตร์ซีดเผือกแต่แววตายังคงดุดันทำไมกงกง ข้าชุบเลี้ยงดูแลเจ้ามานับ10 ปี ให้ยศถาบรรดาศักดิ์ เจ้าตอบแทนข้าด้วยคมดาบอย่างนั้นหรือ กงกงอูเงยหน้าขึ้นมาหัวเราะล่าด้วยเลือดที่เต็มปาก <laughs> ชุบเลี้ยง เจ้ามันก็แค่นางปีศาจที่ขโมยบัลลังก์ของตระกูลหลี่พวกข้ารอเวลามานานเกินพอแล้ว ใต้เท้าตีเดินเข้าไปขวางกงกงอู บอกมาเดี๋ยวนี้ใครบงการเจ้า กลุ่มเซอร์ลิงมีแผนอะไรกันแน่ กงกงอูมองหน้าใต้เท้าตีด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ตี๋เหรินเจี๋ยเจ้าเก่งมากที่มองแผนข้าออก แต่เจ้า หยุดกระแสน้ำไม่ได้หรอก วันนี้ข้าพลาด แต่วันแห่งการพิพากษากำลังจะมาถึง จักรพรรดิที่แท้จริงกำลังจะตื่นขึ้นมาและทันใดนั้นใบหน้าของกงกงอูก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำในทันทีร่างกายชักกระตุกอย่างรุนแรงเลือดสีดำไหลทะลักออกมาจากทวารทั้งห้า โบเช็คเทียน เจ้าต้องตายอย่างทรมานสิ้นเสียงคำสาปแช่งร่างของกงกงอูก็นิ่งสนิทไปสิ้นใจตายต่อหน้าต่อตาใต้เท้าตีรีบพุ่งไปที่ศพเพื่อตรวจสอบในทันทีกงกงอูกัดยาพิษที่ซ่อนอยู่ที่ฟันกรามจนเสียชีวิตใต้เท้าตีค้นไปที่อกเสื้อของขันทีเฒ่าและพบม้วนกระดาษหนังแกะเก่าอยู่แผ่นหนึ่ง เมื่อคลี่ดูออกมันไม่ใช่จดหมายสั่งการ แต่มันคือแผนที่เมืองลั่วหยาง ที่แปลกคือในแผนผังนั้นไม่ใช่ถนนบนดินแต่มันคือแผนผังอุโมงค์ใต้ดินที่เรียกได้เลยว่าซับซ้อนอย่างกระรังมดโยงใยไปทั่วเมืองหลวงและจุดศูนย์กลางของอุโมงค์นั้นไม่ได้อยู่ที่วังหลวง แต่มันอยู่ที่กากบาทสีแดงนอกกำแพงเมือง ใต้เท้าตีเพ่งพิจารณาสถานที่นั้นและก็ได้ค้นพบว่ามันคือวัดการเย่บูเช็คเทียนได้ยินดังนั้นก็ถึงกับเซถอยหลังวัดการเย่ มันคือวัดที่ข้าเคยไปบวชเมื่อ30 ปีก่อนนี้ ที่นั่นมันถูกทิ้งร้างไปแล้วไม่ใช่หรือตี๋เหรินเจี๋ยกำแผนที่แน่นสายตาจับจ้องไปที่ความมืดนอกวัง วัดร้างที่ไม่มีพระอยู่ แต่อาจจะมีอย่างอื่นอยู่แทนก็ได้พะยะค่ะ พวกเสือหลิงใช้เวลานานนับ10 ปีขุดอุโมงค์ใต้ดินเชื่อมโยงทั่วทั้งเมือง พวกมันไม่ได้คิดแค่จะลอบสังหาร แต่ข้าว่า พวกมันคิดจะยึดเมืองของเราพะยะค่ะ สิ้นเสียงใต้เท้าตีลมหนาวกันโชกมาดับเทียนในอุทยานเกือบทุกเล่มเหลือเพียงแค่แสงสลัวสลัวเงาของเสือหลิงนั้นมันไม่ได้หายไปไม่ได้ตายไปพร้อมกงกงอู แต่พวกมันกำลังรอคอยเวลา เวลาที่จะผุดขึ้นมาจากใต้ดินเพื่อยึดเมืองสังหารทุกคนจนหมดสิ้น แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับ EP นี้โอ้โห ยังสงสัยอยู่นะครับว่ากลุ่มเสือหลิงนี่มันเป็นงูหรือว่ามังกรเก้าหัวที่ตัดแล้วหัวงอกขึ้นมาเรื่อยๆกันแน่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปใครที่รู้เรื่องแล้วอย่าไปสปอยในคอมเมนต์นะขอรับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังกันจนถึง EP นี้แล้วก็หลายๆท่านที่บอกว่าโอ้ลงช้าลงอะไรก็ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้จริงๆข้าน้อยอยากจะลงให้ได้เอาจริงๆนะอยากให้ลงให้ได้ทุกวันทุกสัปดาห์เลยด้วยซ้ำแต่ว่าโอ้งานช่วงนี้รัดตัวแน่นจริงๆเลยทำให้ลงได้ช้านะขอรับแล้วก็ความยาวนี้อาจจะไม่ได้ยาวเท่าไหร่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวข้าน้อยตัด EP พิเศษที่แบบยาวๆแบบทั้งตอนเลยนะครับผมมารวมกันแล้วให้ฟังยาวๆก่อนนอนกันไป เนาะโอ้เป็นยังไงบ้างครับเรื่องราวของใต้เท้าตีจริงๆนี่ยังมี EP ต่อไปและต่อๆไปอีกเรื่องราวนี้พูดได้เลยว่าโอ้โหเยอะแยะมากมายสนุกสนานหรือใครนะครับที่เรียกว่าสนใจนะครับจริงๆแล้วข้าน้อยมีอีกบุคคลหนึ่งนะที่เรียกได้เลยว่ามีคนพูดถึงเยอะนะแล้วก็ข้าน้อยก็มีเรื่องราวของเขาเหมือนกันเป็นเรียกว่า ชื่ออะไรนะที่มีอำนาจอยู่ที่ศาลไคฟงตัวดำๆมีพระจันทร์อยู่ที่หน้าผาก เรื่องราวนี้ก็มีเหมือนกันนะขอรับก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากฟังคอมเมนต์กันไว้ได้นะเรื่องของคนคนนี้นี่ก็เรียกว่าหนักหน่วงเหมือนกันแต่ตรงนี้จะเน้นไปที่สืบสวนสอบสวนเป็นหลักคดีนี้ก็โหเยอะแยะมากมาย ใครชอบอะไรแบบไหนนะครับก็คอมเมนต์กันไว้ได้ขอบคุณทุกท่านมากจริงๆนะขอรับที่เรียกว่าสนับสนุนกันตลอดมานะครับแล้วก็เรียกว่าขอให้ช่วยสนับสนุนกันต่อๆไปข้าน้อยก็จะพยายามผลิตคอนเทนต์ที่สนุกสนุกฟังเพลินๆให้ทุกคนได้ฟังกันต่อๆไปนะขอรับเรื่องราวการผจญภัยครั้งต่อไปจะเป็นยังไงติดตามได้ที่นี่ BeSider สำหรับวันนี้ข้าน้อยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีขอรับ